You make me feel so.
ครับก็มาดู การทำตัว card message นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ card message นะครับ ข้อนี้ card message นะครับ คลิกนะครับก็ สร้างใหม่นะครับสร้างใหม่ นะครับสร้างใหม่เสร็จแล้วก็คลิก ก็แนะนำรายการอาหารนะครับ ผมก็เลือก ในกรณีแรกผมจะเลือกเป็นรูปภาพก่อนนะครับ ผมเลือกเป็นรูปภาพก่อน ผมเลือก พอเลือกแล้วนะครับ ใส่แบนเนอร์แนะนำรายการอาหาร ในข้อนี้นะครับท่านต้องดูด้วยนะครับ ด้านหลังด้านท้ายนะครับ จะมี slash ก็คือไม่เกิน 12 ตัวอักษร นะครับท่านต้องดูสังเกตดีๆนะครับ พอเราใส่ปุ๊บในนี้มันเป็น 16 ตัวอักษรนั่นหมายความว่า เราไม่สามารถที่จะ เซฟได้นะครับดังนั้นต้องลบรายการนะครับ แนะนำอาหาร นี่10 ตัวอักษรพอดีเป๊ะนะครับ จบ ด้านล่างก็ใส่ไปเลยนะครับ แนะนำอาหารเหมือนกัน ตัวนี้นะครับ ข้อความเห็นไหมครับถ้าเรา <coughs> ทำตัวนี้ default จะเป็นสีเทานะครับเอาเป็นสีขาว สีแดงนะขึ้นอยู่กับว่ารูปภาพที่อัปโหลดมาเป็นยังไงผมอัปโหลดก่อน แนะนำรายการอาหารนะครับ ผมเอา ภาพนี้ ย่อจึ๊กแล้วก็ใช้งาน ขอแก้ใหม่นะครับ แก้ใหม่ให้ดูสวย <coughs> ย่อก็จริงนะครับ แต่ว่าต้องดูว่า หัวคนหายไหมขาดไหมครับใช้งาน นะครับ ก็ เลือกประเภทอีกเหมือนกันอาจจะเป็นข้อความ ก็ได้ อาจจะเป็นลิงก์ก็ได้ ลิงก์ก็เป็นร้าน ชื่อร้านเป็นร้านอาหารไปเลยนะครับร้านอาหารเป็นลิงก์ของร้านอาหารไปเลย แนะนำร้านอาหารก็แนะนำอย่างนี้ไปเลยนะครับแต่แล้วก็ ปิดท้ายมีไหมปิดท้ายก็ดูข้อความเพิ่มเติมก็คืออะไรครับ แนะนำอาหารแนะนำอาหาร แนะนำอาหาร อย่างนี้นะครับ ก็ปิดท้าย ตัวปิดท้ายจะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้ หรือ ใส่เป็นลิงก์ก็ยังได้อีกก็ใส่เป็นลิงก์ของ อันนี้นะครับลิงก์ของอันนี้ ก็ยังได้นะครับ ปิดท้ายก็ได้ หรือไม่ปิดก็ได้นะครับ ต่อมาให้ท่านดูนะครับ ตัวนี้เมื่อเราทำตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมีในส่วนของตัว copy หรือ duplicate นะครับ ตัวนี้ใช้กัน copy หรือ duplicate จะได้ไม่ต้องทำซ้ำผมกดไปเลยครับเนี่ย2 3 4 5 6 7 8ได้ไหม9 10 8ได้9ได้ถึง9นะครับ ได้ถึง9อ่ะต่อมา2 2ก็ ลบนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ใส่ภาพที่เราจะประชาสัมพันธ์นะครับ ก็รูดกลับมา อันนี้ก็โอเคใช้เลย ดูความเหมาะสมนิดนึงนะครับว่า โอเคไหมนะครับเราก็ใช้ 2นะครับ3ลบเหมือนเดิมนะครับลบอัปโหลด นะครับ แล้วคลิก โหลดกลับมานะครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูแล้วเอ้ย โอเคนะครับจัดองค์ประกอบนิดนึง ก็ได้แล้ว3นะครับ4ลบทิ้งเหมือนเดิมอัปโหลดนะครับ เปิดไฟล์ นี่ครับก็โหลดกลับมานี่ดูองค์ประกอบนิดนึง โอเคได้ครับเลยใช้งานเลยนะครับ5อัปโหลดนะครับ ตึกนะครับนี่ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับใช้6โหลด ภาพนี้ นี่ครับดึงลงมานิดนึงโอเคใช้ ไป7 7แล้วก็ลบเหมือนเดิมนะครับ7 7ก็ลบใช้นะครับ8ใช้นะครับ9อัปโหลด นี่ครับก็ใส่ สุดท้าย นะครับ ใช้ ก็อันนี้ก็จะคือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วก็บันทึกนะครับ บันทึกได้เลย อันนี้ก็เป็นรายการอาหารแนะนำ1รายการแล้วครับ1 1 มี 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ โอเคนะครับ สร้างใหม่แล้วก็แนะนำอาหารอันใหม่อีกแนะนำ รายการอาหาร นะครับอาหารก็เลือกเหมือนเดิมอันนี้ผมเลือกเป็นสินค้าเนาะ ข้อที่2ผมจะเลือกเป็นสินค้าแล้ว อันนี้รายการสินค้านะครับเห็นไหมครับว่า มันจะมีเรื่องของตัว ภาพมาเกี่ยวข้องแล้วก็มีชื่อนะครับรายการอาหาร แบนเนอร์นี้ใช้ว่าอะไรเอาดูนะครับชื่อ เอาใส่ภาพก่อน อาหารแรก ใส่นะครับปึ๊บ ดูความเหมาะสมแล้วก็ใช้นะครับ สเต็ก ปลา สเต็กปลา ได้แค่นี้นะครับเพราะว่า ไม่ได้ต่อนี่จะเป็นสีเขียวก็ได้ครับ ต่อมานะครับใส่ชื่อการ์ดก็คืออะไรครับ สเต็กปลาเป็นชื่อหลักนะครับสเต็กปลา ปลาแซลมอนนะครับแล้วปลาแซลมอน ไม่เกิน ราคาครับปลาอธิบายก็คือเป็นปลาแซลมอน ก็ได้ครับอย่างนี้เนาะ ลม อะไรครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะเราใส่รายละเอียด ราคานะครับใส่เป็นบาทมันมีหลายสกุลนะครับเราใส่เป็นบาทเนาะ ชิ้นนี้ขายอยู่300นะครับ ข้อความใส่ป้าย action นะครับก็ซื้อปลาแซลมอนก็ได้ครับป้าย action ปลาแซลมอนนะครับนี้ เลือกต่อเป็นคูปองลิงก์ลิงก์ไหมลิงก์ไปที่ร้านก็ได้ลิงก์ไปที่ร้าน ก็ส่งลิงก์ไปที่ร้านเลยนะครับนี้นะครับ ก็ action ก็คืออะไรครับสเต็ก สเต็กเลือกก็อาจจะเป็นลิงก์ร้านอีกเหมือนกันนะครับ ลิงก์ร้านเพื่อให้ไปที่ร้านเรานะครับบันทึก ยังไม่บันทึกนะครับยังไม่บันทึกใจเย็นๆนะครับเพิ่มการ์ด2 2ก็ยังไงครับ แต่ในกรณีนี้ครับมันจะมีปัญหาว่าอะไรครับเราต้องมานั่งทำรายละเอียด ซึ่งในกรณีที่ มันเป็นลิงก์เดียวกันในร้านเดียวกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับเราสามารถใช้การ Copy ได้ Copy ได้กี่อันทั้งหมด9อันนะครับ นี่ก็ดู2 2นี่ก็ลบนะครับลบแล้วก็ เปิดนะครับเปิดมา อันนี้เป็น หมู เด็ก หมู นะครับ ด้านล่างก็หมู เขียนพิมพ์ก็นะครับ ปรับใส่เลยครับ ก็ ราคา300 300ต่อมา4 3นะครับ3เลือกภาพอัปโหลด ก็ นะครับ ไก่กระเทียมนะครับอันนี้ไก่กระเทียม อ๋อพอดีเลยครับ12คำนะครับโอเค เหมือนกันนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมเปลี่ยนนะครับไม่งั้นมันจะ เป็นเรื่องตลกไปนะครับออกไปข้างนอกแล้วมันจะขำ ต่อมานะครับเป็นอาหารอื่นอีกอาหารอื่นก็เป็นอะไรครับ สเต็กเนื้อวัว นะครับก็จึ๊ก ต้องพิมพ์แค่สั้นๆนะครับวัว เพราะไม่งั้น ยากหน่อยนะครับวัว ชึบเดี๋ยวครับได้4 5เหมือนเดิมครับก็ปึ๊บ อันนี้หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะนะ หมูเต๊ะนะครับอันนี้ก็ตึก ราคาตัวนี้อยู่ที่250เคี่ยวครับแพง ขายแพงครับ ของดีมีคุณภาพนะครับต่อมา อันที่6นะครับ แกงส้ม อันนี้ได้เป็นกับข้าวแล้วนะครับ แกงส้มนะครับเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน นี่เป็นให้หมด ครับ ก็7นะครับ7เลือกภาพเลือก ภาพ ข้าวผัดนี่ข้าวผัด ในกลุ่มการทำงานนี้ผม เอาเป็นตัวอย่างนะครับท่านเวลาท่านทำงานในกลุ่มเดียวกันท่านต้องเป็นในทางทิศทางเดียวกันนะครับแต่ที่ผม ไม่ได้ ทิศทางเดียวกันนะผมก็ ทำไปเรื่อยนะครับทำไปเรื่อยทำไปภาพเป็นตัวอย่างให้ท่านดู8นะครับ ฉะนั้นท่านก็ต้องพิจารณานะครับว่ามันอยู่กลุ่มเดียวกันไหม แต่นี้อยู่นี่ก็กลุ่มอาหารเหมือนกันแต่ว่าอาหารในนี้ มันไม่ได้ตรงสเปคกันนะครับฉะนั้นต้องพิจารณานะครับต้องใช้วิจารณญาณนะนี่ตัวส้มตำ ส้มตำ ไทย ส้มตำไทย ครบแล้ว150ขายโหดอยู่ครับถัดไป ก็เป็นแกงเขียวหวานนะครับเขียวหวาน ซึบนะครับ พอดีตัวเลยครับไป12ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บอันนี้200นะครับโอเคเรียบร้อย ก็เป็นการเสร็จสิ้นทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับก็ บันทึก แล้วก็เป็นสิ้นสุดของการทำ รายการอาหารทั้ง2แบบนะครับก็ ขอบคุณมากครับ